ไปที่คนนี้ยิ่งไม่น่าเชื่อใหญ่
ครับ
Nat พลาดหรือเปล่าเนี่ยลูก
ครับ
ฮะทำไม
อันนี้เป็นคำถามในใจคนดูครับผม
แฟนๆเขาก็รู้จัก Nat กันทั้งนั้น
ครับผม
ว่า Nat เป็นเด็กสมัยใหม่เป็นคนรุ่นใหม่ Nat ทำไมถึงยอมทำ
จริงๆแล้วเนี่ยทำเนี่ยส่วนหนึ่งเพื่อแฟนๆด้วยครับ
อ๋อ
เพราะว่า
โอ้ยอันนี้ฉลาดนะครับเอาแฟนไว้ก่อนเลย
<laughs> หัวเราะกันใหญ่เลย ไม่เพราะว่าคือผมมีแฟนคลับคือหลายหลายวัยมากครับ แล้วจะมีกลุ่มหนึ่งที่คือวัยวุฒิเขาก็อาจจะสูงกว่าวัยอื่นๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อ๋อ
คืออันนั้นไม่ต้องพูดกันอายุเยอะแหละ
แล้วก็
อายุเยอะแหละ
คือประมาณว่าบางทีเนี่ยจะมีการแบบผมชอบเล่นเกมต่อเพลงกันครับแล้วแฟนคลับเวลาต่อเพลงบางคนก็จะต่อเพลงจากยุคนี้ขึ้นมา แล้วผมก็จะแบบมึนงงแต่คือที่เหลือคือจะกรี๊ดกันอารมณ์ประมาณว่าถ้าเป็นคำวัยรุ่นสมัยนี้คือฟินอะคือเขาฟินกันมากเวลาได้ยินเพลงยุคนี้ผม
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดตรงนั้นเลย ให้ปรึกษาก่อน
ครับ
ครับ
ฟินคืออะไรวะ
เวลาครับ
เฮ้ย
คำว่าฟินคือมันคือตอนที่เรามีความสุขสุดๆมีความสุขโดยที่หาอะไรมาเปรียบเปรยไม่ได้เขาเรียกว่าฟิน
จริง
จริงครับ
ใช่ป่ะ Nat
ประมาณนั้นแหละครับ
สมัยผมฟินแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าจบ
อ๋อเหรอฮะ
ฟินหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ
finish
final หรือ finale หรือถ้าเราจะพูดถึงในศัพท์ทาง
Finale
โอ้ยครับเอาเพลงดีกว่า
โรมันไม่ต้อง ไม่ต้อง
เอาที่พอครับ
คุณร้องกี่เพลง
ก็แต่ละคนก็จะร้องหลายเพลงครับ
ครับคุณเลือกเพลงอะไรบ้าง
แล้วก็ เอาวันนี้ละกันวันนี้เนี่ยเอาเพลงของวง Forever มาครับเพราะว่าคือเป็นวงที่ เรานึกถึงเขาเราจะเป็นแบบวงที่สดใสอ่ะ
คุณเนี่ยนึกถึง Forever ตอนที่ Forever ร้องเพลง ผมไม่ทราบว่าคุณยังล่องลอยอยู่หรือเปล่าด้วยซ้ำ
อยู่ที่บ้านได้ยินแบบลอยๆมาคุณพ่อคุณแม่เปิดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อได้ยิน เลือกเพลงอะไรครับ
เพลงป๊าป๊ามามาครับ
โอ้โห
โอ้อันนี้
อันนี้เพลงฮิต
อันนี้ได้อันนี้ได้
อันนี้ได้มา
ได้
ชัวร์เปล่า
ครับ
ไหน
พ่อกลับบ้านแม่กลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะ
เฮ้ย
โอ้ย
นอนเถอะนอน นอนท่านผู้ชมครับ
ดูได้อะ
นอน
โอ้ป๊าป๊าโอ้มา
ท่านผู้ชมครับเรามาลองดูกันนะครับว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงเพราะร้องโดย Nat นะฮะท่านผู้ชมโอปะปาโอมามาครับ
แรกไม่รักคงไม่รักเลยก็ทำเฉยเมยพอทำเฉยสิใจเหมือนไฟเพิ่งมารู้เพิ่งมารู้เราน่ะเองสนใจมารู้รักเกือบตาย หมดปัญญาเพราะรอรีโง่เพียงนี้ แสนจะอายงี่เง่าเหลือจะเอ่ยสมากมายจนเธอชินชาจากฉัน โอปะปาโอมามาช่วยบอกทางฉันที มีทางไหนให้เรารักกันฉันจะรักฉันปะปารักมามาทุกวันรักทุกวันตลอดไป โอ้ โอ้ แรกไม่รักเขาไม่รักเลยก็ทำเฉยเมยพอทำเฉยสิใจเหมือนไฟเพิ่งมารู้เพิ่งมารู้เราน่ะเองสนใจมารู้รักเกือบตาย หมดปัญญาเพราะรอรีโง่เพียงนี้แสนจะอายงี่เง่าเหลือจะเอ่ยสมากมายจนเธอชินชาจากฉัน โอปะปาโอมามาช่วยบอกทางฉันที มีทางไหนให้เรารักกันฉันจะรักฉันปะปารักมามาทุกวันรักทุกวันตลอดไป โอ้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 ปะปาโอมามาช่วยบอกทางฉันที มีทางไหนให้เรารักกันฉันจะรักฉันปะปารักมามาทุกวันรักทุกวันตลอดไป โอ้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 ลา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  ลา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 โอ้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 ลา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  โอ้โอ้โอ้ลาลา โอ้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 ลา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  ลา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 โอ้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 ลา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  โอ้โอ้โอ้ลาลา